ThaiPBS ทีวีที่คุณวางใจ
บ้านเธอก็บ้านฉัน รายการที่มีต้นทางจากการนำเสนอเนื้อหาโดยนักข่าวพลเมืองและผู้ผลิตภาคประชาชน เรื่องราวเหล่านั้นนำเราไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ เชื่อมร้อยความสัมพันธ์จากบ้านฉันสู่บ้านเธอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลบ้านหลังใหญ่ที่ใช้ในการบริหารประเทศในวันนี้เรามากันที่นี่เพื่อที่จะบอกกับคุณผู้ชมว่าบ้านหลังใหญ่หลังนี้ยังเป็นพื้นที่ในการสื่อสารบอกเล่าความทุกข์ยากของคนในประเทศนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคนบ้านไกลอย่างคนในต่างจังหวัดหรือคนบ้านใกล้อย่างคนในเมืองค่ะ
จากนี้พี่น้องคนจนก็เพียงแต่ได้มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมและ ขอความ หันอกหันใจจากฝ่ายรัฐบาลที่มีอำนาจในการบริหารประเทศครั้งนี้
ตลอดเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาการเดินทางมาที่นี่ของคนกลุ่มต่างๆสะท้อนให้เห็นว่าเสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยชายขอบของสังคมไม่อาจส่งเสียงถึงศูนย์กลางของผู้มีอำนาจการปกครองจึงจำเป็นที่พวกเขาต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อนำเสียงของตนเองมาให้ใกล้กับคนที่มีอำนาจในการบริหารจัดการมากที่สุดส่วนปัญหาเหล่านั้นจะได้รับการแก้ไขหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาประจำการอยู่ที่นี่ค่ะ
4 ปี ที่ท่านขึ้นมาเพื่อบริหารประเทศ และถ้าจะดำรง สืบต่อไป ท่านก็ต้องบริหารด้วยความยุติธรรมและเสมอภาคของภาค
บ้านเธอก็บ้านฉันวันนี้มีรายงานของนักข่าวพลเมืองที่นำเสนอเรื่องราวของผู้คนที่เดินทางมาสื่อสารมาทวงถามประเด็นปัญหาของตนเองต่อรัฐและบอกเล่าเรื่องราวสู่สังคมค่ะ ในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะไปพบกับเรื่องราวของชนเผ่าต่างๆ ที่เดินทางมาจากทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขา และสร้างความเข้าใจให้กับเพื่อนในเมืองค่ะ ไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณคำปิ่นอักษรค่ะ
พรือโอโดเช่าปากากะย่อจากเชียงใหม่พร้อมกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กว่า15ชนเผ่าและเครือข่ายคนไร้สัญชาติทั่วประเทศเดินรณรงค์แจกจ่ายเอกสารให้กับคนในเมือง พวกเขาต้องการที่จะสื่อสารเรื่องเล่าวของความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีข้อจำกัดในเรื่องสิทธิที่ดินทำกินสถานะบุคคลรวมถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างให้กับคนภายนอกได้รับรู้และเข้าใจ
ก็คือหนึ่งเนี่ย คนชายขอบหรือว่ากลุ่มชนเผ่าคนยากคนจนอย่างเราเนี่ย เราไม่มีวิธีเดินแบบจะไม่มีเครื่องบินจะโปรยใบปลิว <laughs> ไม่มีรถที่จะขับไปแจกเป็นคนยากคนจนใช่ไหมครับก็คือ แล้วถ้าไม่ให้เดินนี่มีวิธียังไงให้พวกเราประชาสัมพันธ์ได้ล่ะ อย่างที่หนึ่ง และอีกอันหนึ่งเนี่ยการเดินแล้วก็สัมผัสผู้คนเนี่ยได้พูดได้คุยกัน ทำให้ได้ใกล้ชิดกันคือมาสัมผัสมีอะไรก็ถกเถียงกันได้คือเราไม่มีทางสู้ก็คือเอาคนกับคนมาเจอกันนะเนาะมันเป็นทางสุดท้ายก็คนเล็กคนน้อยนะครับที่เขาไม่มีทางเลือกแล้วก็เลย
การมาร่วมตัวกันของ15ชนเผ่าในประเทศไทยตั้งแต่เหนือจดใต้ในเทื่อนี้เกิดขึ้นบ่ได้ดูนักเนื่องจากว่าอยู่คนละพื้นที่และเดินทางค่อนข้างยากลำบากแต่การมาร่วมตัวกันอยู่หน้าทำเนียบรัฐบาลในเทื่อนี้ หัวใจสำคัญคืออยากจะมาสื่อสารทำความเข้าใจกับสังคมถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่แตกต่าง พร้อมกับยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลให้ประกาศเป็นเขตพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษ
เป็นชนเผ่าของดาราอ้างค่ะ ที่ทั่วไปเขาเรียกว่าปะหลองอะค่ะแต่ว่าตัวเองเรียกตัวเองว่าดาราอ้างอะค่ะปัญหาที่ทำกินนะคะแล้วก็สิทธิ แบบออกนอกเขตไม่ได้ แล้วก็ ที่ดินทำกินก็ไม่มี แล้วก็ เราจะรับจ้างทั่วไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรามองเห็นเลยว่าต่างด้าวเข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายก็น่าจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันกับคนไทย แต่ว่าพอเราไปทำงานก็ถูกละเมิดสิทธิ์บอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำงานทั่วไป
นับว่าเป็นครั้งแรกที่กลุ่มชาติพันธุ์ได้มีโอกาสพบเจอและได้พูดคุยกันโดยตรงกับคนเมือง เพราะที่ผ่านมาเฮาจะได้เห็นและได้รับรู้เรื่องราวบางแง่บางมุมบางส่วนจากสื่อต่างๆเท่านั้น เขตวัฒนธรรมพิเศษที่พวกเขาเรียกร้องคือการให้ดำรงอยู่ไว้ซึ่งวิถีชีวิตสิทธิทำกินและสิทธิที่จะอยู่ในพื้นที่อาศัยโดยบ่ต้องถูกรุกจากภายนอก การมีเขตวัฒนธรรมพิเศษจึงเป็นทางออกหนึ่งที่เฮ็ดให้พวกเขามีทางเลือกเพื่อดำรงอัตลักษณ์วิถีชีวิตความเป็นตัวตนเจ้าของเอาไว้ คำพินอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน
ไม่บ่อยครั้งนักนะคะ ที่เราจะเห็นคนชนเผ่าเดินทางมาจนถึงศูนย์กลางอำนาจการเมืองการปกครองกันถึงที่นี่ค่ะ นอกจากประเด็นปัญหาต่างๆ ที่มาเรียกร้องต่อรัฐแล้ว พวกเขายังได้พยายามในการสร้างความเข้าใจกับคนทุกภาคส่วนในสังคมด้วยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเราไปติดตามรายงานเรื่องคนไทยพลัดถิ่นค่ะ กลุ่มคนที่อยู่ในภาคใต้ของไทย ซึ่งเดิมอาศัยอยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ตาก รวมทั้งจังหวัดมะริด ทวาย ตะนาวศรี ซึ่งเดิมไม่เคยแบ่งแยกว่าเป็นไทยหรือพม่า แต่ด้วยปัญหาสงครามทำให้ผู้คนแตกกระสานซ่านเซน มีการเดินทางข้ามย้ายกันไปมาบริเวณแถบจังหวัดนี้ และเมื่อมีการปักปันเขตแดนเกิดขึ้น การเดินทางกลับมาของผู้คนในยุคหลัง จึงกลายเป็นการตกสำรวจ ไม่ได้มีการรับรองว่าเป็นคนสัญชาติไทย คุณผู้ชมคะ ที่ผ่านมาได้มีความพยายามในการเรียกร้องสิทธิ์ของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าคนไทยพลัดถิ่นมาโดยตลอดนะคะ แต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการตั้งคณะกรรมการพิสูจน์และรับรองความเป็นคนไทยขึ้น เพื่อทำงานในเรื่องนี้ แต่ก็ขาดการมีส่วนร่วม พวกเขาจึงเดินทางเข้ามาเพื่อทวงถามในเรื่องนี้นะคะ ไปติดตามรายงานได้จากนักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่นค่ะ
30 มกราคมที่ผ่านมา พี่น้องไทยพลัดถิ่นได้รวมตัวกันหน้ารัฐสภาเพื่อเรียกร้องให้วุฒิสภาเร่งพิจารณาผลักดันร่างพระราชบัญญัติสัญชาติให้ผ่านการพิจารณาของวุฒิสภา3 วาระ และการเรียกร้องครั้งนั้นก็สำเร็จลง จากนั้นในวันที่ 21 มีนาคม พระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้และประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระบวนการต่อไปคือการรอให้มีการตั้งคณะกรรมการพิสูจน์และรับรองความเป็นคนไทยโดยการยกร่างกฎกระทรวงเพื่อที่จะสามารถยื่นคำร้องขอทำบัตรประจำตัวประชาชนได้แต่วันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาเราได้ทราบข่าวว่ากระทรวงมหาดไทยได้แต่งตั้งคณะกรรมการพิสูจน์รับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นและได้มีการยกร่างกฎกระทรวงโดยไม่ได้แจ้งให้เจ้าของปัญหารับทราบ ซึ่งไม่เป็นไปตามมติที่หารือกันไว้แต่ต้น
สิ่งที่เราพบในเรื่องของการละเมิด สิทธิมนุษยชนเนี่ยมากที่สุดก็คือปัญหาจากการบังคับใช้กฎหมาย นะครับหรือการใช้กฎหมายที่ล่าช้ามันก็ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรม และอยากจะเรียนท่านตัวแทนหน่วยงานภาครัฐตรงๆนี้ว่าถ้าไปดูในส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย จริงๆก็คือคณะกรรมการที่รับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นซึ่งประกอบด้วยตัวแทนส่วนราชการเนี่ย8 ท่าน รวมทั้งเลขานุการด้วย
วันนี้ตัวแทนคนไทยพลัดถิ่นได้เดินทางมาที่ศูนย์ราชการใหม่เพื่อหารือกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาทางออกในการแก้ปัญหา การประชุม5ข้อสรุปวันนี้เราได้ข้อเสนอร่วมกับคณะกรรมการด้วยการให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอดูคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการและร่างกฎกระทรวงเพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ปัญหาของไทยพลัดถิ่น
ตอนที่ร่างกฎหมายนี้ฉันจำได้ว่าทางกรมการปกครองได้ไปชี้แจงกับกรรมาธิการตอนสมัยอาจารย์ไกรศักดิ์เนี่ยบอกว่า10 ปีนี้แปลงสัญชาติได้ประมาณ1,000 คนใช่ไหมคะซึ่งมันน้อยมากในแปลงสัญชาติในกฎหมายตัวเดิมนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะพอมากฎหมายตัวนี้ก็เลย อยากจะลองปรึกษาหารือว่าในกระบวนการอันนี้มันจะมีกระบวนในการร่างกฎกระทรวงเนี่ยมันจะเอื้อมไปถึงในกระบวนการที่ต้องไปทำความเข้าใจกับกฎหมายขั้นตอนหรืออะไรในพื้นที่ด้วยไหม
เราเชื่อว่าเสียงสะท้อนของพี่น้องในวงประชุมจะดังไปถึงกรมการปกครองเพื่อว่าท่านจะรับฟังและพิจารณาขบวนการคืนสัญชาติไทยให้พี่น้องคนไทยพลัดถิ่นเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของหน่วยงานระดับล่าง และเพื่อให้เกิดการบูรณาการในการบริหารระบบราชการอย่างมีธรรมาภิบาลนักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่นรายงาน
นอกจากกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนไทยพลัดถิ่นในรายงานของนักข่าวพลเมืองในช่วงหลายสิบปีมานี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มบุคคลต่างๆเดินทางเข้ามาเพื่อทวงสิทธิความชอบธรรมของตัวเองค่ะปัญหาของพวกเขาเกิดจากกระแสการพัฒนาที่ไม่เป็นธรรมและนโยบายรัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกินการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติปัญหาสิ่งแวดล้อมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะและคนกลุ่มหนึ่งที่ถือว่าเป็นแขกขาประจำของการเข้ามาทวงถามสิทธิความชอบธรรมของพวกเขานั่นก็คือกลุ่มสมัชชาคนจนค่ะ
สมัชชาคนจนเขาว่าสมัชชานี่คือเป็นเวทีนะครับเป็นเวทีที่ร่วมคนที่มีปัญหาเนี่ยมาถกเถียงกัน แล้วเพื่อที่จะเอาข้อถกเถียงเฮ็ดเป็นข้อเสนอต่อรัฐบาลแล้วก็ไปหาช่องทางในการที่จะ ไปแก้ปัญหาร่วมกันแต่เฮาส่วนหนึ่งหลักส่วนหนึ่งว่ากันว่าปัญหาที่เป็นของสมัชชาคนจนหรือปัญหาของสังคมในกลุ่มนี้เนี่ยสิเฮ็ดจังใดซึ่งวันนี้มันมีทุกยุคทุกสมัยครับ อันนี้แหละคือเข้ามาสมัชชาคนจน
สมัชชาคนจนขบวนการภาคประชาชนที่มีบทบาทเคลื่อนไหวมาอย่างยาวนานกว่า 16 ปีได้ผลักดันประเด็นปัญหาต่างๆของคนจนเสนอต่อรัฐบาลอย่างต่อเนื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาป่าไม้ที่ดินเขื่อนโครงการรัฐที่มีผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมปัญหาชุมชนแออัดเกษตรทางเลือกสิทธิผู้ป่วยรวมไปถึงอาชีพประมงขนาดเล็ก เรื่องราวเหล่านี้ถูกนำเสนอต่อรัฐบาลและสื่อสารต่อสังคมผ่านกิจกรรมบนท้องถนนครั้งแล้วครั้งเล่า แม้บางครั้งแนวทางการเคลื่อนไหวแบบนี้จะถูกมองในแง่ลบก็ตาม แต่สำหรับสวาทอุปฮาตสมัชชาคนจนจากภาคอีสานก็มองว่าการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องยาวนานและจุดยืนที่เข้มแข็งทำให้เชื่อว่าสังคมเข้าใจประเด็นความเดือดร้อนของคนจนมากขึ้น
ก็จะเป็นต้นๆของกระบวนนะครับที่จะต้อง ให้คนเนี่ยเข้าใจเพราะว่าการเคลื่อนไหวถ้าบ่มีความชัดเจนในการเคลื่อนไหวนะครับ คนอื่นที่เขามองเนื่องจากว่าของเฮาเนี่ยมันต้องผ่านสื่อนะสื่อจะประโคมข่าวค่อนข้างที่จะต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาถ้าเฮาบ่มีความชัดเจนเนี่ย มันก็บ่แตกต่าง กับไทเฮาก็สิมองว่าสมัชชาคนจนเนี่ยเฮ็ดอีหยัง เมื่อว่าชัดเจนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่สองด้านหนึ่งด้านดีหนึ่งด้านบ่ดีมันก็จะมีความหมายออกมาเลย ฝ่ายที่บ่เข้าใจก็จะบอกทันทีเลยว่าพวกนี้ก็ บ่ได้มีเวียกหารับจ้างชุมนุมประมาณนี้แล้วก็อาจจะเป็น พวกที่ กวนบ้านกวนเมือง จะได้ยิน ตลอดในเรื่องนี้ ซึ่งอีกด้านหนึ่งคิดว่า เมื่อเฮาได้สื่อสารได้เฮ็ดการเฮ็ดงานตรงนี้เพื่อให้สังคมได้เข้าใจเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอันนี้คือ ปัญหาของสังคมอันนี้คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากอีหยังเขาที่ได้ฮู้นะครับซึ่งถ้าเขาสามารถสื่อแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ย มันก็จะเฮ็ดให้ไทเฮาเนี่ยได้ถูกยอมรับขึ้นแล้วก็พี่น้องก็สนับสนุน ซึ่งพอสนับสนุนเนี่ยมันก็จะเฮ็ดให้ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยถูกผลักดันไปสู่การแก้ไขปัญหารัฐบาลก็ให้ความสนใจ
ผลิตอาหารออกมาสู่สังคมออกมาสู่ตลาด และเพื่ออนาคตที่ว่าไทยจะเป็นตัวไทยในสู่สังคมโลก
ระยะเวลาของการเกาะกลุ่มเคลื่อนไหวมาอย่างยาวนานก็ทำให้การสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันในกลุ่มถูกพัฒนาขึ้นไปในหลายรูปแบบค่ะเราได้คุยกับคุณไพจิตรศิลารักษ์ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมซึ่งมองว่าความยั่งยืนของกลุ่มก้อนนั้นนอกจากการสื่อสารกับรัฐและผู้คนในสังคมแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการสื่อสารพูดคุยกันภายในกลุ่มรวมทั้งทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกัน
หัวใจสำคัญของข้างล่างก็คือว่าแกนนำก็จะต้องสื่อสารให้เขา รู้ทันสถานการณ์ว่าทำอะไรมาแล้วบ้าง เขาก็จะเกิดการตื่นตัวตื่นรู้ในการที่จะเฝ้าติดตามความคืบหน้าของเขาเอง ถ้าแกนนำไม่กลับไปสื่อสารกับชาวบ้าน ชาวบ้านก็จะไม่รู้เรื่องความคืบหน้า เขาก็จะห่างๆไป แต่เราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะสื่อสาร การสื่อสารก็ทำให้เขาได้เกาะติดแล้วก็ได้เฝ้าจับตามอง
การพัฒนาทางกระบวนการของสมัชชาคนจนมันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยจากเวทีที่เป็นเวทีการ กลางท้องถนนมันก็จะมีเวทีเชิงวิชาการเวที ระดับ หลายๆระดับนะแต่ผ่านสื่อผ่าน หน่วยงานต่างๆและตัวที่สำคัญส่วนหนึ่งผมคิดว่าซึ่งระดับพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีบทบาทก็คือการประสานตรงกับหน่วยงานระดับพื้นที่ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเฮ็ดให้ ระดับ พื้นที่เนี่ย รู้จักกระบวนการพี่น้องสมัชชาหลายขึ้นซึ่งมองนี้ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ใช้กระบวนใหญ่ แต่ก็ว่าคิดว่าใช้ประสบการณ์ของพี่น้อง ที่เข้าไปโดยที่บ่มีตัวแทนนะที่บ่มีตัวแทนส่วนใหญ่บ่จะเป็นแทนเป็นกระบวนพี่น้องเข้าไปเลยซึ่งตอนนี้สื่อให้เห็นว่านี่เป็น กระบวนการที่สร้าง ประสบการณ์ให้กับพี่น้อง
สำหรับมุมมองของนักวิชาการที่ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มสมัชชาคนจนมาอย่างยาวนาน อย่างอาจารย์ประภาส ปิ่นตบแต่ง คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นว่าการสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจกับสังคมนั้น ขบวนการภาคประชาชนยังต้องอาศัยกิจกรรมที่เรียกว่าชุมนุมบนท้องถนนอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะหวังผลกดดันรัฐบาลโดยตรง หรือต้องการทำความเข้าใจกับสังคมก็ตาม ค่ะอาจารย์คะอย่างตลอดช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราจะเห็นภาพของการชุมนุมประท้วงของกลุ่มคนต่างๆในสังคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการเมืองนะคะไม่พอใจหรือว่ากลุ่มของคนที่มีปัญหาทางด้านปากท้องที่ดินทำกิน ปัญหาเรื่องฐานทรัพยากรอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะเลือกที่จะมาสื่อสารบอกเล่า ปัญหาของตัวเองที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของอำนาจอาจารย์มองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไง
คือสำหรับคนเล็กๆในสังคมเนี่ยนะฮะคนแบบคนจนสมัชชาคนจนหรือเครือข่ายปฏิรูปที่ดินหรือเครือข่ายชาวบ้านทำนองนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เขาไม่มีทรัพยากรในระบบการเมืองปกติเนี่ยที่จะไปส่งเสียงอะไรเงี้ยนะครับโอเคเขาอาจจะมี อะไร มีสิทธิเรื่องเลือกตั้งหย่อนบัตรเลือกตั้งได้คะแนนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตอบปัญหาที่เขาเผชิญอยู่โดยเฉพาะยิ่งช่วงที่ผ่านมาก็คือปัญหาเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของการใช้ทรัพยากรฐานทรัพยากรของชุมชนพื้นที่สาธารณะที่เขาพึ่ง สำหรับดำรงชีพเนี่ยมันถูกลุกลานต่างๆนะครับฉะนั้น ถ้าดูพัฒนาการย้อนหลังเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำให้ผู้คนโดยเฉพาะคนที่มีอำนาจตัดสินใจนะได้เห็นปัญหาเข้ามาแก้ปัญหา เขาก็ ทางเลือกผมคิดว่าช่วงต้นๆก็จะมีทางเลือกที่จำกัดก็คือเรื่องของการเดินขบวนชุมนุมประท้วงหรือที่เราเรียกว่าการเมืองบนท้องถนนใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าหัวใจของมันเนี่ยนะครับมันก็คือการพยายามที่จะสื่อสารกับ สองอย่างด้วยกันหนึ่งก็คือสื่อสารต่อผู้มีอำนาจตัดสินใจโดยตรงเพราะว่าเขาไม่สามารถเข้ามาใน
ระบบผู้แทนได้ระบบผู้แทนไม่สามารถเป็นปากเสียงให้กับเขาได้ใช่ไหมคะ
ระบบใช่ไหม ครับ ผมคิดว่าใช่ ครับมันเหมือนกับ บ้านที่มันถูกปิดประตูหมดใช่ไหมฮะ เขาก็พยายามเข้ามาทางหน้าต่าง <laughs> หน้าต่างนี้คือเดินขบวนชุมนุมประท้วงซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่ได้ มีเป้าหมายในตัวเองในแง่ที่ว่าไปกดดันไปบีบคอรัฐบาลรัฐมนตรีอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือการสื่อสารให้เห็นว่ามีปัญหานะยิ่งมาเยอะๆก็ยิ่งเห็นว่า ปัญหามันใหญ่กับอีกด้านหนึ่งก็คือการชุมนุมเดินขบวนประท้วงเนี่ยก็จะเห็นว่า เป้าหมายสำคัญก็คือเพื่อที่ให้ผู้คนในสังคมเนี่ยใช่ไหมฮะได้เข้ามารับรู้ปัญหาแล้วก็ ทำให้ไปกดดันรัฐบาลถ้าสื่อได้ทำข่าวอะไรต่างๆอย่างกว้างขวางเนี่ยใช่ไหมรัฐบาลก็จะถูกด่าว่าไม่แก้ปัญหาให้คนจนทำไมทิ้งปัญหาต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้คือผมคิดว่าอันนี้คือการทำงานของการเดินขบวนชุมนุมประท้วงนะฮะ
ค่ะฟังดูเหมือนไม่เป็นที่ต้องการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าของทุกคนอยู่แล้วของคนในสังคมที่อยากจะเห็นบ้านเราเนี่ยมีเรื่องของการชุมนุมการประท้วงการเดินขบวนไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาใดๆก็ตามแต่เนี่ยนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอาจารย์มองว่าปรากฏการณ์นี้มันจะคลี่คลายไปยังไงไหมคะ
ครับ คือถ้า ประชาธิปไตยเรายัง ไม่ลงรากปักฐานยังพิกลพิการแบบนี้นะคือผมคิดว่าเรามีประชาธิปไตยเราพูดได้ว่าเรามีประชาธิปไตยเต็มใบแต่ว่ามันเต็มใบในลักษณะของ ประชาธิปไตยแบบตัวแทนนะฮะซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันไม่สำคัญนะผมคิดว่ามันจำเป็นอย่างมากนะฮะการปกป้องประชาธิปไตยตัวแทนสิทธิเรื่องของการเลือกตั้งการเลือกรัฐบาลที่มีนโยบายที่ตอบสนองกับชีวิตของเราหรือคนจนเองเขาก็ใช่ไหมเขาก็เลือกรัฐบาลของเขาแต่ว่ามันไม่พอที่จะจัดการความขัดแย้งที่มันดำรงอยู่โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของโครงการขนาดใหญ่ใช่ไหมเรื่องแผนจัดการน้ำเรื่องแบบ เขื่อนแม่วงหรืออะไรอีกมากมายบ้านกรูดบ่อนอกนะฮะ
ค่ะ
เหมืองโปแตสที่อุดรต่างๆพวกนี้นะฮะสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนว่า ประชาธิปไตยที่เรามีอยู่มันยังให้พื้นที่ผู้คนไม่พอชาวบ้านก็บอกนะโดยเฉพาะคนจนก็บอกว่าการเมืองแบบนี้มันยังไม่เห็นหัวกูนะฮะใช่ไหมยังไม่เห็นหัวชาวบ้านใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าตอบคำถามอีกครั้งนึงคือว่ามันจะดำรงอยู่ไปเรื่อยๆการเมืองที่อาศัยการสื่อสารนะฮะ
ค่ะ
ทั้งการชุมนุมประท้วงหรือการเข้าไปใช้พื้นที่สื่อที่เริ่มขยายมากขึ้นนะ
ค่ะ
จนกว่าที่ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลงรากปักฐานเมื่อไหร่นะ
จะคลี่คลายไปแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็จะเติบโตไปสองด้านเนี่ยครับด้านที่มันไม่เป็นทางการนะกับด้านที่มันเป็นทางการในความหมายที่มันลงรากปักฐานในเชิงสถาบัน มีการรับรองนะโดยรัฐธรรมนูญมีกฎหมายอะไรต่างๆออกมา
ค่ะ
ผมคิดว่าประสบการณ์ของสังคมประชาธิปไตยต่างๆก็จะผ่านในเส้นทางแบบนี้นะ
อายุของรัฐบาลแต่ละชุดอาจจะสั้นยาวแตกต่างกันไป เช่นเดียวกับความเข้าใจของคนในสังคม ซึ่งอาจจะยังเห็นภาพไม่ตรงกันนัก ความเดือดร้อน ประเด็นปัญหาที่ภาคประชาชนลุกขึ้นมาสื่อสาร ไม่ว่าจะบนท้องถนน เวทีวิชาการ หรือการทำความเข้าใจในพื้นที่ก็ตาม จึงยังเป็นสิ่งที่ต้องลุกขึ้นมาบอกเล่า ยื่นข้อเสนอ เพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะ คุณผู้ชมคะในวันที่มีเสียงบ่นว่ามีรถติดเสียงดังความวุ่นวายของบ้านเมืองนะคะ แน่นอนค่ะ แต่ว่าเปรียบเสมือนว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะ หัวกระไดบ้านก็ไม่เคยแห้งเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางการเมืองการปกครองอย่างทำเนียบรัฐบาลหรือรัฐสภานะคะ ที่นี่ยังคงเป็นที่ทวงถามปัญหาการบริหารงานของประเทศเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนจากกลุ่มต่างๆนะคะ นั่นย่อมสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารการจัดการของภาครัฐนั้นไม่เคยแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริงค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการบ้านเธอก็บ้านฉันแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ